รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดปัตตานี ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 มีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปี 2567 เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต หดตัวร้อยละ 5.03 จากภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละ 29.76 จากปริมาณผลผลิตยางพาราลดลง จากสภาพอากาศร้อน ปริมาณน้ำยางสดลดลง ปริมาณสัตว์น้ำขึ้นท่า และจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อลดลง ภาคอุตสาหกรรม หดตัวร้อยละ 11.47 จากภาษีมูลค่าเพิ่มกิจการอุตสาหกรรม และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 6.13 จากรายได้ของกิจการโรงแรม และจำนวนผู้เยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นวันหยุดเทศกาลต่อเนื่องของประเทศมาเลเซีย ด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวร้อยละ 19.45 จากการใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ 29.10 จากงบรายจ่ายประจำลดลง เนื่องจากแต่ละจังหวัดมีมาตรการเพื่อเร่งรัดการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 0.26 จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัย ทุนจดทะเบียนนิติบุคคลใหม่ และจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ลดลง การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1.52 จากจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.23 การจ้างงาน ขยายตัวร้อยละ 1.15 ด้านการเงิน เงินฝากขยายตัวร้อยละ 0.80 สินเชื่อรวม ขยายตัวร้อยละ 0.23 ด้านการคลัง ขาดดุล 1,025.36 ล้านบาท รายได้นำส่งคลัง 82.11 ล้านบาท รายจ่ายรวม 1,107.47 ล้านบาท ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจจังหวัดปัตตานีได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ สำหรับวันนี้กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดปัตตานี ขอบคุณค่ะ